ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะก็หนูฝากกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปลงทุกวันเลยนะคะ ที่สวนหนูก็จะเป็นไม้ทำเองนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ใครสะดวกแบบปลายทางหรือว่าแบบโอนก็แจ้งหนูได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นฮองเฮานะคะฮองเฮา นี่ค่ะ ก็จะเป็นไม้เก่าโทนแดงๆเลยนะคะฮองเฮาตอนนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งหกสิบบาทนะคะเผื่อท่านใดสนใจฮองเฮานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้พบกันยามเย็นนะคะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะนี่อันนี้บรรยากาศในสวนนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นเพชรมณีนะคะ เพชรมณี ก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะเขาจะกัดสีชมพูนะคะ กัดได้ทั้งใบเลย แล้วก็อันนี้เป็นไม้ใบแข็งนะคะนี่ นะคะอันนี้คือต้นแม่เขานะคะ เพชรมณี ตอนเด็กๆใบจะมาสีเขียวก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆกัดมานะคะสำหรับเพชรมณีนี่เขาก็จะเป็นไม้ที่ถ้าแก่ตัวนี่เขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะ หูก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ ต้นลูกจะมีแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะเพชรมณีตอนเด็กก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะเขาจะมาเขียวก่อนเลยนะคะอันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะเพชรมณีอันนี้จะเป็นไม้ใบยาวนะคะพิษณุโลกนะคะพิษณุโลกด่างนะคะ อันนี้จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับพิษณุโลกด่างเวลาโตขึ้นนะคะสังเกตใบเขาก็จะมีเม็ดแดงๆขึ้นมาอีกนะคะ นะคะ อันนี้เป็นจากตับวันนะคะใบกลมวันเสาร์นะคะวันเสาร์ก็จะอยู่ที่สี่นิ้วจะอยู่หนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นกลมออกน้ำตาลนะคะจริงๆเขามีเม็ดด้วยนะคะแต่ในกล้องเหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ค่ะอันนี้ไม้เหลืองนะคะเหลืองสุรีฉานนะคะเหลืองสุรีฉานเป็นไม้เหลืองที่จะมีเม็ดแดงๆจุดๆเนี่ยค่ะทั่วใบเลยนะคะก็ตอนนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะเหลืองสุรีฉานนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หนุมานนะคะอันนี้จะเป็นเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงนี่เดี๋ยวให้หนูมุมกว้างนะคะ นะคะ อันนี้โชคล่ำซ้ำนะคะนี่ต้นนี้ก็ด่างมาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะโชคล่ำซ้ำค่ะ อันนี้จะเป็นรหัส เอ หกหก นะคะเป็นพื้นออกชมพูเปอะๆนะคะ หัวใบจะออกเปลือกขาวเขียวหน่อยนะคะสีสวยอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะเป็นลูกไม้นะคะรหัส เอ หกหก ค่ะอันนี้นพเก้านะคะนพเก้าให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละอันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะนพเก้านี่จะเป็นไม้ด่างไม้ป้ายนะคะเวลาโตใบผิวๆสีก็จะเข้มขึ้นอีกนะคะนี่ก็เป็นไม้เหลืองนะคะมีชื่อว่าพรพุทธะนะคะพรพุทธะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไม้เหลืองชนิดนี้จะออกเปื่อๆด้วยนะคะแล้วก็จะมีเม็ดสองสีนะคะเป็นเม็ดแดงกับเม็ดขาวนะคะจังหวัดระยองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตับ จังหวัดนะคะเป็นไม้ป้ายไม่กี่ตัวนะคะตับตับจังหวัดนี้จะมีแบบป้ายแล้วก็แบบใบกลมนะคะอันนี้จังหวัดระยองไม้ป้ายสีสวยมากอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสมประสงค์นะคะสมประสงค์อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสมประสงค์ค่ะอันนี้เป็นเพชรไพรินนะคะสีหวานมาเลยโทนจะออกชมพูนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะเพชรไพรินทองประกายแสดนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบนะคะสีจะออกแสดๆส้มๆนะคะนี่ค่ะอันนี้เทพสถิตนะคะทรงสวยมากแล้วสีมาแจ่มแล้วนะคะนี่อันนี้อยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบนะคะสำหรับเทพสถิตนะคะนี่เป็นไม้กาบด้วยนะคะมีแข้ง ก็จะเป็นไม้หายากนะคะในท้องตลาดจะไม่ค่อยมีนะคะสำหรับเทพสถิตนะคะสีแจ่มมากเลย แหลมทองนะคะแหลมทองอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะจะเริ่มกัดสีกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมเวลากัดเต็มนะคะสวยมากนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะแหลมทองนะคะเวลากัดเต็มๆสวยมากนะคะอันนี้ใบขาดไปนิดนึงนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นแม่พันธุ์เขานะคะ สีก็จะออกชมพูเลยถ้ากัดเต็มนะคะ ค่ะอันนี้เป็นนาลีบูรพาที่สีเขียวจะเริ่มกัดสีแล้วนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ดูใกล้ๆจะเป็นไซส์ต้นใหญ่เลยนะคะนาลีบูรพาไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสังเกตได้ว่าพื้นเขียวนะคะเริ่มจะมีกัดสีมาแล้วนะคะตรงที่ป้ายก็จะป้ายชมพูแจ่มๆแบบนี้เลย อันนี้หัวใจมังกรนะคะต้นนี้นะคะใครรับหนูขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเหลืออยู่ต้นเดียวค่ะหัวใจมังกรจะเป็นไม้กัดแดงนะคะอันนี้เพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้ม ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเพชรคุ้มสีแจ่มสวยนะคะอันนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเปาบุญจิ้นนะคะเปาบุญจิ้นไม้เก่าโทนแดงนะคะพื้นเนี่ยตอนเด็กจะแดงแบบทั้งใบเลยนะคะแล้วพอโตมาสักหน่อยหนึ่งนะคะก็เริ่มมีจุดขึ้นแล้วนะคะอันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะเปาบุญจินค่ะเทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็ป้ายมาแล้วนะคะ ชมพูทวีปนะคะต้นนี้เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะตรงเขียวๆแล้วก็ป้ายด้วยนะคะต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะสวยมาก นี่นะคะการแข็งค่ะ อันนี้เป็นใบหอกนะคะเผื่อใครชื่นชอบใบหอกใบไผ่ก็จะเป็นที่ฮอตฮิตนะคะในปีนี้นี่ค่ะ สีจะออกไปทางข้างในดำๆขอบเขียวนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะ นี่ค่ะหนูขอเรียกหอกดำเขียวแล้วกันนะคะนางมัสซีนะคะต้นนี้มีไซส์เดียวนะคะนี่ อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทสีเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะนางมัสซีค่ะ เจอนกสดายุอยู่หนึ่งต้นนะคะอันนี้ขอหกสิบบาทนะคะนกสดายุก็อยู่ในตับรามเกียรติ์เช่นเดียวกันนะคะทรงใบเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะอันนี้จะเป็นนางกิมิทาเทวีนะคะกิมิทาเทวีจะเป็นนางสงกรานต์นะคะใบยาวค่ะอันนี้เป็นไม้ที่ชอบอยู่นอกตู้นะคะ ใบแข็งๆนะคะอันนี้นางกิมิทาเทวีนะคะอันนี้ก็จะเป็นตะวันชิงภพนะคะตะวันชิงภพตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเป็นไม้โทนเข้มเลยอันนี้สร้อยสังวานนะคะไม้โทนแดงแดงเงาเงาด้วยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละอ่าหกสิบบาทนะคะสร้อยสังวานค่ะ นี่นะคะไม้ตามหานะคะหน้านี้แดงเงาเลยยักษ์ตีเมฆนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับยักษ์ตีเมฆลายก็เริ่มขึ้นมาแล้วด้วยนะคะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะคะเขื่อนสิริกิติ์ค่ะก่อนนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะเขื่อนสิริกิติ์ข้างในจะออกสีชมพูนะคะขอบใบจะออกเปอะๆนะคะมนสวรรค์นะคะต้นละสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับมนสวรรค์ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ให้ไปอยู่ที่อ่าห้าสิบบาทแล้วกันนะคะเป็นโทนเข้มหลังเต่านะคะ อันนี้จะเป็น เพชรชมพูนะคะกัดสีชมพูตามชื่อเขาเลยเพชรชมพูให้ไปต้นละห้าสิบนะคะก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะ นี่ค่ะอันนี้ไม้เก่านะคะเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะก้านจะออกแดงๆอันนี้ชื่อว่ามหาราชนะคะมหาราชนี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะมหาราชค่ะอันนี้จะเป็นเก้าแต้มนะคะเก้าแต้มให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับเก้าแต้มค่ะอันนี้เป็นทองพันช่างนะคะทองพันช่าง นี่ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะทองพันช่างก็จะเป็นไม้ออกทรงใบยาวนะคะเป็นไม้เก่าอันนี้เริ่มกัดลายมาแล้วค่ะจันฉายนะคะอันนี้กระถางละห้าสิบนะคะสำหรับจันฉายก็จะเป็นข้างในชมพูเลยนะคะอันนี้ไก่แก้วมาลายทองนะคะตอนนี้ก็ยังมีสี่นิ้วแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเวลากัดนี่เขากัดได้สวยมากนะคะสีแจ่ม นี่จะเป็นอภิมหึมามหาเศรษฐีนีนะคะ นี่สีจริงสีสวยมากนะคะแล้วแต่เป็นฟอร์มไม้ไม่สูงด้วยนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะชื่อค่อนข้างยาวนะคะอภิมหึมามหาเศรษฐีนีค่ะอันนี้จะเป็นนางสวาหะนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะเขาเริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะอันนี้บางแก้วนะคะสีชมพูสวยสดมากนะคะอันนี้นะคะเขาจะเป็นไม้เก่านะคะชื่อว่าบางแก้วนะคะคนละตัวกับธาตุบางแก้วนะคะบางแก้วเฉยๆนะคะอันนี้ก็ใครรับนะคะวันนี้หนูมีมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ค่ะม่วงมงคลนะคะม่วงมงคลอันนี้ต้นละอ่าไซส์นี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะกัดมาม่วงมาเลยนะคะบ่อเงินนะคะบ่อเงินนี่บางท่านก็เรียกบ่อเงินบ่อทองนะคะพื้นเขาจะเป็นสีขาวนะคะบ่อเงินอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะอันนี้เป็นเมืองนครชุมแบบไม่ป้ายนะคะไม่ป้ายขออยู่ที่ราคาสี่สิบนะคะเมืองนครชุมไม่ป้ายค่ะที่คำพรนะคะอันนี้ให้ไปเก้าสิบบาทเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยเหมือนกันนะคะที่คำพรค่ะ นี่นะคะสีจะออกชมพูนะคะหัวใบจะออกเปื่อยๆเขียวหน่อยนะคะอันนี้บอนเก่านะคะต้นละสามสิบห้าบาทนะคะใครสนใจก็ยังสามารถสั่งได้นะคะเป็นบอนเก่าที่ไม่ทราบชื่อนะคะพื้นจะออกน้ำตาลเลยแล้วก็เม็ดอ่าเป็นทีๆในทั่วใบเลยนะคะอันนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะไก่ตัวงามต้นละสามสิบห้านะคะอันนี้ก็จะกัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะกัญญาวัชระนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกัญญาวัชระป้ายชมพูนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะหนูแพ็คคู่ให้คนละโทนสีกันนะคะใครรับลูกไม้แพ็คคู่คู่นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป เก้าสิบเก้าบาทนะคะเป็นคู่เลยเถาไม้แก้วนะคะอันนี้กระถางละหนึ่งร้อยนะคะก็จะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะอันนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์ก็ตอนนี้จะมีแบ่งนะคะไซส์นี้ที่เห็นอยู่ก็จะเริ่มกัดกันมาแล้วนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะม่านนางพิมพ์เป็นไม้กัดสีชมพูนะคะก็อันนี้ไก่นะคะไก่แก้วสวรรค์นะคะอันนี้กัดหน้าเร็วมากนะคะกัดมาแล้วอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะไก่แก้วสวรรค์ค่ะอันนี้จะเป็นชายชนนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับชายชนไซส์นี้ค่ะ ก็จะป้ายมาแล้วเหมือนกันนะคะเจอพระนครอยู่หนึ่งต้นนะคะต้นนี้นี่ค่ะป้ายเยอะด้วยขออยู่ที่อ่าหกสิบบาทนะคะพระนครอันนี้ณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ด่างสวยนะคะณเมืองนนท์ก็จะเป็นไม้คู่ฝักกับปานีล้อมเพชรนะคะอันนี้นะเมืองนนท์ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะสวยมากอันนี้คือใบล่าสุดเขานะคะอันนี้จะเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะไม้โทนแดงนะคะวิษณุกรรมประสิทธิ์ขออยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นไม้เก่านะคะอันนี้เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ต้นละแปดสิบบาทนะคะก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะโทนเข้มต้นไม่สูงด้วยนะคะอันนี้อันนี้ใบแข็งมากนะคะยอดอัศวินนะคะยอดอัศวินอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะสีจะเริ่มกัดมาแล้วนะคะใบแข็งก้านแข็งค่ะหนุมานอมพระพานะคะต้นละห้าสิบบาทเป็นโทนสีชมพูนะคะอันนี้จะเป็นปราสาททองนะคะปราสาททองนี่ อันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะปราสาททองนะคะ อันนี้ศิลาหุ้มทองแอบติดด่างชมพูมาด้วยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับศิลาหุ้มทองต้นนี้ค่ะนะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะใบเขาจะเล็กๆนะคะใบไม่โตนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นไม้เมล็ดที่หนูผ่ามาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้นิ่งแล้วนะคะขอเป็นรหัสจอจานละกันนะคะนี่ค่ะ ผ่ามาแล้วสีสวยเหมือนแม่เขาเป๊ะเลยอันนี้จะเป็นเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับเมืองใหม่ค่ะอันนี้ก็สีสวยมาเลยนะคะอันนี้คือพัทยานะคะพัทยาโทนเขาจะออกไปทางชมพูนะคะ นี่ใบกลมต้นไม่สูงเหมือนกันนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับพัทยาค่ะนี่ค่ะอันนี้ลูกไม้ม่วงชมพูนะคะอันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะดาบซามูไรนะคะต้นละแปดสิบบาทนะคะเป็นไผ่ใบยาวนะคะ อันนี้เป็นบางใหญ่นะคะบางใหญ่ให้ไปอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะตัวนี้บางใหญ่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้จังหวัดกระบี่นะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นใบกลมสีชมพูนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นไม้ตามหานะคะสำหรับจังหวัดกระบี่ค่ะเลิศมงคลนะคะกระถางละแปดสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นโทนแดงนะคะ อันนี้เผื่อท่านใดชื่นชอบนะคะอันนี้คือพญาเสวตแต่เป็นฟอร์มกอเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่กระถางละหกสิบบาทนะคะฟอร์มนี้มีอยู่สองกระถางเท่านั้นค่ะ เป็นอ่าไก่แก้วมาลัยทองฟอร์มสองต้นคู่นะคะตอนแรกหนูเห็นใบดกนึกว่ามีหลายต้นนะคะมีแค่สองต้นแต่ใบดกๆนะคะ นี่ใครรับนะคะกระถางมีกระถางเดียวนะคะฟอร์มต้นคู่อันนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะคุ้มมากปกติหนูแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะคะดาบขุนแผนนะคะดาบขุนแผนอันนี้กระถางละหกสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นศิลาเพชรนะคะไซส์หกนิ้วนะคะ นี่ แดงมากนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสำหรับศิลาเพชรนะคะ อันนี้น่าจะเริ่มมีหัวแล้วนะคะสำหรับศิลาเพชรต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นม่านนางพิมพ์นะคะ สวยมากเลย อันนี้จะเป็นกระถางหนึ่งสามต้นเลยนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบให้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้คือมีสามต้นเลยนะคะ หนูใส่ไว้ในกระถางหกนิ้วนะคะ ใส่ทั้งหมดสามต้น ท่านใดสนใจนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์สามต้นในกระถางแบบนี้นะคะทำกอให้เรียบร้อยเลย อันนี้อยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ม่านนางพิมพ์ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ น้ำมันจะค้างบนใบนิดนึงนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นมัจฉานุนะคะ มัจฉานุตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วด้วยนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะ ต้นนี้พอเพิ่งเติมดินให้เขาใหม่นะคะนี่ ก็ตอนนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ บวรรัตนโกสินทร์เป็นไม้เก่าใบยาวนะคะ ใบแข็งมาก เนี่ยค่ะ อันนี้คือปิ่นรัดนะคะ ตอนแบบเต็มฟอร์มของเขานะคะ เขาจะกัดชมพูของเขามาที่หน้าใบนะคะเนี่ยค่ะ ใบจะพิ้วๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือบัวสวรรค์นะคะ จะเห็นได้ว่าต้นเขาไม่สูงนะคะ เป็นฟอร์มสวยๆ นี่นะคะ แม่เขาเพิ่งฟื้นนะคะ นี่เขาเป็นไม้ป้ายนะคะ แต่ถ้าบัวหิมะเนี่ยจะไม่ป้ายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม้ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้หลวงปู่อามนะคะพาแวะมาชมต้นแม่ค่ะ เพราะว่าตอนเด็กเขาจะออกสีเขียวนะคะ พอโตขึ้นก็จะกัดสีประมาณนี้นะคะ หลวงปู่อ่ำค่ะ สี่นิ้วจะมีแบ่งอยู่ที่หกสิบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ได้เลยนะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ก็หนูส่งของทุกวันนะคะ สะดวกอ่า อ่าปลายทางค่ะ รับโอนหรือปลายทางก็สามารถแจ้งหนูได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาสามสิบบาทนะคะ สามสิบ รับกี่ต้นก็ได้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ด้วยนะคะ ที่เห็นหน้ากล้องวันนี้มา อ่าพามาชมลูกไม้นะคะ สีออกขาวๆกันบ้างนะคะ สะดือใบจะออกสีชมพูนะคะ ก็เดี๋ยวถ้า พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจบอนสีพันธุ์อื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากในคลิปก็นะคะ ก็สามารถโทรติดต่อนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่หนูขึ้นไว้ด้านบนนี่นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ